โอ้ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกัน
แน่นอนครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงใกล้จะถึงวัน Valentine แล้ว เราก็เลยจะมาสอนการถ่ายรูปคู่รักด้วยกล้อง GoPro กัน
ซึ่งสถานที่ถ่ายรูปก็มีมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือย่านอารีที่เรากำลังอยู่ตรงนี้นะคะ มีคาเฟ่มากมายหลากหลายแบบให้เลือกกันเลยนะคะ ว่าแล้วเราไปดูกันเลยไหมคะพี่เชน ไปเลย
มาดูตัวอย่างแรกกันนะครับ กับมุมมองแบบ Follow me ที่จะเป็นอีกหนึ่งมุมยอดฮิตของ GoPro เลยก็ว่าได้ เดี๋ยวลองให้น้องสองคนมาเป็นแบบครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราให้น้องเกณฑ์ลองมาเป็นแบบตัวผู้หญิงก่อนอ่าน้องเกณฑ์หันหลังครับ อ่า แล้วก็ยื่นมือมา อายามเอามือไปจับ อ่าอายามต้องย่อตัวลงนิดนึงเพื่อจะได้เห็น โอเค
โอเคครับ แล้วต่อไปนะครับ มาดูไอเดียของผมกันบ้างนะครับ นั่นก็คือการใช้ GoPro Max กับมุมมองแบบ Tiny Planet แบบนี้ เดี๋ยวรอบนี้นะครับ จะให้น้องเกณฑ์มายืนเป็นแบบด้วยนะครับ แบบนี้เลย และอีกไอเดียหนึ่งผมจะใช้ GoPro Max นะครับ ถ่ายรูปแบบไม่เห็นไม้แบบนี้เลย แล้วก็มีอีกหนึ่งไอเดียนะครับ ผมอ่ะจะเอาไม้พาดไปข้างหลัง จะได้ให้รู้สึกว่าเหมือนมีตากล้องมาถ่ายให้เราแบบนี้เลย
ส่วนหนึ่งนะคะก็จะใช้ประโยชน์จากการที่กล้อง GoPro เนี่ยมีขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถติดตั้งไว้ตรงไหนก็ได้แบบนี้ค่ะ โดยที่หนูเนี่ยใช้คู่กับแอป GoPro นะคะ เพื่อเป็นรีโมทในการถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะ
เอาละครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่เพื่อนๆสามารถเอาไปลองใช้กันได้นะครับ
ใช่ เพื่อนๆ คนไหนนะครับ มีไอเดียถ่ายภาพเจ๋งๆ นะครับ อย่าลืม แฮชแท็ก GoProThailand
และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชมอยู่ใน Facebook นะคะ ก็สามารถส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลย
แล้วถ้ารูปไหนถูกใจเนี่ยพวกเรามีรางวัลให้ด้วยครับ
เย้
ใครที่ชอบคลิปของพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
และกด subscribe กันด้วยนะคะ